สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม sausageman นะครับ หรือว่า พับจีไส้กรอกครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีแอป TikTok ก่อนนะครับ เอ้ย แต่ว่าอย่าเพิ่ง ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ทุกคนรู้ยังว่าตอนนี้มันมีภาษาไทยมาแล้วนะครับ แล้วก็มีเซิร์ฟเอเชียด้วยหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ นั่นแหละ แต่ก่อนอื่นที่ทุกคนจะไปโหลดกันนะครับ ทุกคนต้องมีแอป tap tap ก่อนนะครับ ผมจะทิ้งแอป tap tap ไปข้างล่างนะครับ และให้ทุกคนจิ้มไปโหลดมันเลย โอเค หลังจากนั้นเราก็ไปแอป tap tap กัน ปิ้ว เดี๋ยวทุกคนจะงงนะครับ นี่ครับแอป tap tap มันจะเป็นรูปสีฟ้าอย่างนี้แหละครับ
Nope.
โอเค หลังจากที่เราโหลดแอป tap tap มาแล้วครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของแอปนะครับ นี่เราเข้ามาโหลดเลย พิมพ์เลย C S A U S A G E นี่ไง กดไปเลย แล้วเราก็กดโหลดนั่นแหละครับ แต่ของผมมันโหลดแล้วไง มันเลยเป็นกดเปิด แล้วให้ทุกคนกดโหลดเลยนะครับ หลังจากที่ทุกคนโหลดเสร็จนะครับ แล้วก็จะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ไป นี่นะครับ ตอนเข้าเกมมามันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ รอโหลดแป๊บหนึ่ง เอาโหลดดี นี่แหละครับกำลังโหลดไปเรื่อย มันก็จะให้เราโหลดไฟล์ในเกมก่อนนะครับ Data นี่ 900 เมก เรารอยาวกันต่อไปเลยนะครับ นี่นะครับเน็ตผมแรงกระจิ้วเดียวนี่ผมก็ต้องไปอาบน้ำกินข้าวนั่งทำสวดมนต์รอนะครับ รอกันต่อไป หลังจากที่ทุกคนโหลดมาจากหน้าเกมมาสักพักหนึ่งนะครับ เนี่ยโหลดเสร็จมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ เข้าเกมมา มาเจออะไรต่างๆเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นโปรไฟล์ของประจำของเราเนี่ย โปรไฟล์ของเราปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับ เนี่ยร้านค้า มันเป็นภาษาไทยแล้วมันอ่านง่ายอยู่ คืออ่านออกเลยนั่นแหละ <laughs> นี่ อันนี้ก็จะเป็นเห็นไอ้รูปอักษรโหลดข้างล่างนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น map พวกโหลด map อะไรต่างๆครับ แต่ผมโหลดเสร็จแล้ว นี่ด่าน เข้ามาหาเล่นกันได้ นี่ อันนี้ก็เป็นฝึกซ้อมนะครับ ปาร์ตี้ฝึกฝนเนี่ย เป็นฝึกซ้อม อันนี้ฝึกซ้อมแบบมีผู้เล่นอื่นมาเล่นด้วย อันนี้แบบฝึกซ้อมแบบคนเราคนเดียวเลย อะไรต่อ นี่ไงตั้งค่า อันนี้ก็เป็นตั้งค่านะครับ ตั้งค่าต่างๆ ควบคุมยานพาหนะ ความไว เก็บของต่างๆ ภาพ อันนี้ภาพครับ เปิดเลย เปิดสูง เพื่อความสนุกสนาน เสียงเป็นส่วนตัว ก็จะประมาณนี้ นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บุยบุยบายบายไลไลเร็ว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 ไป